วัดกองกานหรือวัดศรีเมืองมาที่แม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่กันครับ มีข้อมูลน่าสนใจหลายอย่างเลย ทั้งประวัติศาสตร์ยุคล้านนา การถูกทิ้งร้างไป แล้วก็การกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง
ค่ะ เป็นวัดที่มีเรื่องราวน่าสนใจมากจริง ๆ ค่ะ
โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มแกะกล่องเรื่องนี้กันเลยดีกว่า จุดแรกที่ผมว่าสะดุดหูมาก คือชื่อกองกานเนี่ยครับ มันฟังดูไม่ค่อยเหมือนชื่อวัดทั่วไปเท่าไหร่ ได้ยินมาว่าเพี้ยนมาจากคำเมืองว่าก๋องคาน อันนี้มันมีความหมายยังไงนะครับ
ใช่ค่ะ ชื่อกองกานเนี่ยมาจากคำว่าก่องคานในภาษาคำเมืองจริง ๆ ค่ะ ซึ่งก่องก็คือกองรวมกัน ส่วนคานก็คือไม้คานหาบของอะค่ะ เดี๋ยวเราค่อยลงรายละเอียดกันนะคะ แต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นที่น่าทึ่งกว่าชื่อก็คือประวัติของวัดนี้เองค่ะ คือย้อนไปได้ไกลถึงยุคล้านนาเลยนะคะ
ล้านนาเลยเหรอครับ
ค่ะ ประมาณพุทธศตวรรษที่ 19 ถึง 20 โน้นเลย สร้างขึ้นพร้อมๆ กับพระพุทธรูปองค์สำคัญด้วย แต่ว่าวัดนี้ก็ไม่ได้อยู่มาตลอดนะคะ มีช่วงที่ถูกทิ้งร้างไปนานมาก กลายเป็นวัดร้างกลางป่าไปเลยค่ะ
โห การถูกทิ้งร้างนี่น่าสนใจนะครับว่า อะไรเป็นสาเหตุอาจจะแบบความไม่สงบในยุคนั้น หรือว่าคนอพยพย้ายถิ่นฐานไปหมด
ก็น่าจะเป็นไปได้หลายอย่างนะคะ
แล้วข้อมูลบอกว่ามาค้นพบอีกทีก็คือช่วงประมาณพศ 2380 ถึง 2390 ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลยค่ะ
สภาพตอนเจอคือแบบเถาวัลย์ขึ้นคลุ้มเต็มไปหมดเลย แสดงว่าร้างไปนานจริง
นานมากค่ะ เป็นร้อยปีได้เลย ก่อนที่ชาวบ้านยุคหลังเนี่ย จะมาเจอแล้วก็ช่วยกันบูรณะขึ้นมาใหม่
ๆ แล้วการค้นพบครั้งนั้นอะไรเป็นจุดสำคัญที่ทำให้คนอยากบูรณะครับ หรือว่าเจออะไรเป็นพิเศษ
จุดสำคัญเลยก็คือการค้นพบพระเจ้าตนหลวงค่ะ เป็นพระพุทธรูปองค์ประธานของวัดที่สร้างมาตั้งแต่ยุคแรกเริ่มเลย
พระเจ้าตนหลวง
ใช่ค่ะ เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย หรือที่คนล้านนาเรียกว่าปางสะดุ้งมารนะคะ สร้างด้วยอิฐถือปูน ที่สำคัญมากๆเลยคือขนาดค่ะ หน้าตักนี่กว้างถึง 10 ศอกกับอีก 9 นิ้ว
10 ศอก 9 นิ้ว โห ใหญ่มากนะครับนั่น
ใหญ่มากจริง ๆ ค่ะสำหรับพระพุทธรูปในสมัยนั้น การค้นพบพระองค์ใหญ่ขนาดนี้ ในวัดร้างกลางป่าเนี่ยก็คงเป็นเหมือนแรงบันดาลใจสำคัญเลยนะคะ ที่ทำให้คนยุคนั้นมีกำลังใจที่จะฟื้นฟูวัดขึ้นมาอีกครั้ง
นึกภาพตามแล้วก็ขนลุกนะครับ ต้องใช้ทั้งแรงคนแรงศรัทธาเยอะมากแน่ ๆ ในการสร้าง แล้วก็ยังรอดผ่านช่วงเวลารกร้างมาได้ จนคนยุคหลังมาเจอ กลับมาที่ชื่อวัดนิดหนึ่งครับ ที่ว่ากองการ มาจากกองคาน ที่แปลว่ากองไม้คานหาบ อันนี้มันเกี่ยวกับวิถีชีวิตหรือการทำบุญยังไงนะครับ
ค่ะ คือถ้าเราลองนึกภาพตามวิถีชีวิตคนสมัยก่อนนะคะ เวลาเขาจะมาทำบุญที่วัดเนี่ย เขาก็จะหาบข้าวของต่างๆ มาทำบุญกัน ใช้ไม้คานหาบนี่แหละค่ะ
ครับครับนึกออกครับ
เสร็จแล้วเนี่ย ตามเรื่องที่เล่าต่อกันมานะคะ ชาวบ้านก็จะเอาไม้คานหาบของตัวเองเนี่ยมากองรวมกันไว้ที่วัด เหมือนกับว่าเป็นพุทธบูชาอีกอย่างหนึ่ง เป็นการแสดงศรัทธา สละไม้คานนั้นให้วัดไปเลย พอนานวันเข้า ไม้คานที่กองไว้มันก็เยอะขึ้นเยอะขึ้น จนกลายเป็นเอกลักษณ์
อ๋อ ก็เลยกลายเป็นที่มาของชื่อวัดว่า วัดก่องคาน หรือวัดที่มีกองไม้ขานเยอะๆ แล้วก็เพี้ยนมาเป็นกองการในปัจจุบัน
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลย เป็นชื่อที่มาจากวิถีชีวิตจริง ๆ สะท้อนภาพชุมชนสมัยก่อนได้ดีเลยนะคะ
เป็นที่มาที่เรียบง่าย แต่เห็นภาพชัดเจน แล้วก็มีความหมายดีนะครับ เหมือนเป็นสัญลักษณ์ของแรงศรัทธาร่วมกันของคนในชุมชนเลย นอกจากพระเจ้าตนหลวงองค์ใหญ่แล้ว ทุกวันนี้ที่วัดก็ยังมีประเพณีสำคัญประจำปีอยู่ใช่ไหมครับ
มีค่ะ มีงานบุญใหญ่ประจำปี หรือที่เรียกว่าบุญพระเจ้าตนหลวง จัดในวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 8 เหนือ หรือที่เรียกว่าเดือน 8 เป็งนะคะ
เดือน8เป็งก็คือวันเพ็ญเดือน 8 ของทางเหนือ ซึ่งจะเร็วกว่าเดือน 8 ของภาคกลางใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ จะตรงกับประมาณเดือน 6 ของปฏิทินภาคกลางก็คือช่วงวันวิสาขบูชาค่ะ ส่วนอาคารอื่น ๆ ในวัดอย่างเช่น วิหาร ที่ประดิษฐานพระเจ้าตนหลวง อุโบสถศาลาบาท พวกนี้ก็เป็นองค์ประกอบตามแบบวัดทั่วไปนะคะ แต่ความพิเศษของที่นี่คือ ทุกอย่างมันเชื่อมโยงกลับไปหาประวัติศาสตร์อันยาวนานของวัด ทั้งการสร้าง การร้าง แล้วก็การฟื้นฟูขึ้นมาใหม่
อืมครับ สรุปแล้วจากการที่เราได้สำรวจข้อมูลชุดนี้กันเนี่ย วัดกองการก็เลยไม่ใช่แค่วัดเก่าแก่วัดหนึ่ง แต่เป็นพื้นที่ที่เต็มไปด้วยเรื่องราวซ้อนทับกันหลายชั้นมาก ตั้งแต่ยุครุ่งเรืองในสมัยล้านนา ผ่านช่วงเวลาที่เงียบหายไป แล้วก็กลับมาเป็นศูนย์รวมจิตใจอีกครั้ง ด้วยพลังศรัทธาของผู้คน
ค่ะ มีพระเจ้าตนหลวงองค์ใหญ่เป็นเหมือนประจักษ์พยานทางประวัติศาสตร์ แล้วก็มีชื่อวัดที่มาจากเรื่องราวเล็กๆ แต่น่าจดจำของวิถีชีวิตคนในอดีตด้วย
สิ่งที่ผมว่าน่าสนใจเป็นพิเศษจากเรื่องนี้คือ มันสะท้อนภาพวัฏจักรอย่างหนึ่งที่เราเห็นได้บ่อยๆนะครับ ในประวัติศาสตร์ คือมีความรุ่งเรือง แล้วก็มีความเสื่อม แล้วก็มีการกลับฟื้นคืนมาใหม่
ใช่เลยค่ะ มันไม่ใช่แค่เรื่องของสิ่งก่อสร้างอิฐปูนหรืออาคารนะคะ แต่มันคือพลังของความเชื่อ ความศรัทธา แล้วก็พลังของชุมชนที่ไม่ยอมให้ประวัติศาสตร์ท้องถิ่นมันสูญหายไป สามารถที่จะรื้อฟื้นอดีตให้กลับมามีชีวิต แล้วก็มีความหมายในยุคปัจจุบันได้อีกครั้ง
ซึ่งทั้งหมดนี้ก็ทิ้งประเด็นที่น่าสนใจไว้ให้เราได้คิดต่อเหมือนกันนะครับ การที่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่งเนี่ยถูกสร้างขึ้นมา ถูกทิ้งร้างไปตามกาลเวลา แล้วก็กลับมามีชีวิตชีวาได้อีกครั้งด้วยแรงศรัทธาของผู้คน มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับธรรมชาติของศรัทธา ที่ดูเหมือนว่ามันจะยั่งยืนกว่าตัวสถานที่ที่เป็นรูปธรรม ในกระแสธารอันยาวนานของประวัติศาสตร์หรือเปล่า ก็น่าเก็บไปขบคิดกันต่อดูนะครับ